Scenario แรกเนี่ยผมมองว่าเด้งเลย อันนี้คือ best case ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะเกิด ผมมองว่าตอนนี้ทุกคนน่ะไปรอกันที่พันจุดแล้วพันจุดเนี่ยหรือเก้าร้อยเจ็ดสิบจุดมันคือ low ตอนช่วงโควิด อันนี้พอเรามาดูเชิงกราฟเนี่ยผมมองว่ามันหลุด trend line ดังนั้นมันก็ควรจะไป test low ตีไปว่าตั้งแต่เก้าร้อยเจ็ดสิบจุดนะครับถึงพันจุดก็คือ low เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ ผมมองว่ามันลงต่อซึ่งเป็น scenario ที่สองน่าจะลงไปประมาณพันจุดแต่ถ้าเกิดพันจุดยังเอาไม่อยู่เนี่ยเราก็ไปเจอกันแถวเจ็ดร้อยครับ พี อี ของตลาดตอนนี้อยู่ที่สิบหกเท่าคำถามว่า พี อี ตลาดสิบหกเท่า ถือว่าตลาดถูกไหม ก็ยังไม่ถูกถ้าตลาดไปเหลือเจ็ดร้อยจุดอ่าอันนั้น พี อี จะเหลือประมาณสัก เจ็ดแปด เท่าผมเลยมองว่า scenario ที่แย่ที่สุดก็อาจจะกลับไปอยู่ประมาณเจ็ดร้อยจุดแต่ตามตามเทคนิคอ่ะผมมองว่าหลายคนอาจจะไปรอที่ หนึ่งพัน จุดกันมากกว่าเขาคงยังไม่สวนตอนนี้ครับเพราะมันยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยว่ามันจะขึ้นไปได้ยังไงเข้าไปตอนนี้ผมมองว่าโอกาสโดนมากกว่าได้คือเล่นขำๆมาได้ครับแต่ไปเล่นหนักๆเล่นไม่ได้ครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วกับเซตที่เป็นภาพรวมใหญ่ล่ะคะพี่ซันคะเราเคยคุยกันว่าความเสี่ยงในทางเศรษฐกิจมีอยู่แล้วนะคะกำไรไม่ค่อยโตเศรษฐกิจไม่ค่อยโตแล้วก็ในแง่ของตัว technical charge นะคะมันยังมีความเสี่ยงที่จะถอยลงไปได้อีกนะคะยิ่งมาเจอสิ่งที่เป็นภาพเหมือนวิกฤตรอบนี้มันอาจจะเป็นการเตือนเราว่ามีความไม่แน่นอนเราอยู่ข้างหน้าอีกเยอะนะคะหลายอย่างค่ะภาพของเซตนะคะมัน มีความเสี่ยงจะลงไปหนักกว่านี้อีกหรือเปล่านะคะ bottom แล้วหรือยังนะคะเราสังเกตยังไงคะพี่ซันตอนนี้
เดี๋ยวขอเปิดกราฟหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
คือรอบที่แล้วไม่รู้ว่ากีตาร์จำได้หรือเปล่าครับผมอะทำไว้สาม scenario ซึ่งผมมองว่าน่าจะเกิด scenario ที่สองมากที่สุด scenario แรกเนี่ยผมมองว่า เอ่อ เด้งเลยอันนี้คือ best case ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดนะครับแต่ scenario ที่สองเนี่ยผมขออนุญาตเปิด time frame month นะครับ ผมมองว่าตอนนี้ทุกคนน่ะไปรอกันที่พันจุดแล้วพันจุดเนี่ยหรือเก้าร้อยเจ็ดสิบจุดมันคือ low ตอนช่วงโควิด พันจุดเนี่ยมันเป็นจิตวิทยาครับ หลายคนที่ผมคุยที่เป็นนักลงทุนเนี่ยเขาบอกโอ้ย ตอนนี้เขากอดเงินสดรอพันจุดอย่างเดียว แต่บางคนก็จะบอกจะไปรอแปดร้อยจุดอันนี้พอเรามาดูเชิงกราฟเนี่ยผมมองว่า มันหลุด trend line อันนี้ผมตี speed line แล้วกัน มันหลุดมาแล้ว เพราะฉะนั้นโดยทางเทคนิคเนี่ยคือมันหลุด หลุดทางเทคนิคมาแล้ว ดังนั้นมันก็ควรจะไป test low ก่อนหน้าก็คือประมาณตีไปว่าตั้งแต่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ ถึง พัน จุดก็คือ low เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ผมมองว่ามันลงต่อ ซึ่งเป็น scenario ที่สอง น่าจะลงไปประมาณ พัน จุด แต่ถ้าเกิด พัน จุดยังเอาไม่อยู่เนี่ย เราก็ไปเจอกันแถว เจ็ดร้อย ครับ ซึ่งพอไปคำนวณ พี อี อ่ะ ตอนนี้ พี อี เราอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เท่าแล้วมั้งนี้ สิบหก เท่า พี อี ของตลาดตอนนี้อยู่ที่ สิบหก เท่า คำถามว่า พี อี ตลาด สิบหก เท่า ถือว่าตลาดถูกไหม ก็ยังไม่ถูก ก็ปกติ ถ้าตลาดลงไปเหลือ พัน จุด พี อี จะเหลือประมาณ สิบสาม เท่า นะครับ ถ้าตลาดไปเหลือ เจ็ดร้อย จุด อ่า อันนั้น พี อี จะเหลือประมาณสัก ตีไปว่าก็ เจ็ดแปด เท่า
อืม
ผมเลยมองว่า scenario ที่แย่ที่สุดก็อาจจะกลับไปอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย จุด
ค่ะ
ครับ แต่นะไม่น่าจะถึง เพราะว่าผมคิดว่าคือตอนนี้คือไอคนที่คัดมามันก็คัดไปแล้ว ไอคนที่ไม่คัดบางคนก็ไม่คัดแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
เราจะสังเกตว่า
ค่ะ
volume ตลาดมันหายไปเรื่อยๆนะครับ มันน้อยลงไปเรื่อยๆ หุ้นบางตัวสมัยก่อนเป็นหุ้นแบบติด SET SET ห้าสิบ เซ็ตร้อย แต่ทุกวันนี้ bid offer นี่แบบจากหลักแสนกลายเป็นหลักหมื่นแล้วนะครับ คือคนไม่เล่นกันแล้วครับ เหมือนกับเขาทิ้งไปเลย เพราะฉะนั้นคือไอ้แรงขายที่มันจะกดลงไปหนักๆเนี่ย ผมมองว่าถ้ามันไม่ได้มีปัจจัยที่เป็น black swan ใหม่ๆอะไรที่เข้ามาเนี่ย มันไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่ตามตามเทคนิคอะผมมองว่าหลายคนอาจจะไปรอที่ หนึ่งพัน จุดกันมากกว่า เขาคงยังไม่สวนตอนนี้ครับ เพราะมันยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยว่ามันจะขึ้นไปได้ยังไง
งั้นพี่ซันคือถ้ามองเชิงจิตวิทยาด้วยในการเทรดนะคะรอพันจุดเหมือนกันไหมคะ
ขึ้นอยู่กับเทรดแบบไหนครับ ถ้าเป็น run trend ตอนนี้มัน run ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเป็น swing trade มันก็ยังพอได้อยู่กับบางตัวนะครับ ที่ไม่ใช่ขาลง ส่วนถ้าเป็น day trade ก็แล้วแต่วัน บางวันก็เทรดได้ บางวันก็เทรดไม่ได้ แต่โดยส่วนตัวคือผมไม่ได้เทรด เพราะผมมองว่า เอ่อ เข้าไปตอนนี้ผมมองว่าโอกาสโดนมากกว่าได้
อืม
คือเล่นขำๆมาได้ครับ แต่ไปเล่นหนักๆเล่นไม่ได้ครับ
อืมค่ะแล้วคือถ้าจะกลับมาเทรดนะคะจริงๆจังๆที่พี่ซันใช้คำว่าเล่นหนักๆเนี่ยเอ่อมันคือจังหวะไหนที่พี่ซันมองว่ามันใช่ละจังหวะนี้จะกลับเข้ามาอีกครั้ง
เอ่อ ถ้าตลาดจะขึ้นผมมองว่าต้องมีการสะสมกำลังก่อน อันนี้ผมใช้กราฟ time frame มันเนาะ
ค่ะ
ตลาดรอบของต้มยำกุ้งมีการสะสมกำลังพอนานนานพอสมควรนะครับ เนี่ยสะสมตั้งแต่ปี สองพัน สะสมกำลังอยู่ สี่ ปีก่อนขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนรอบของซับไพรม์เนี่ยสะสมกำลังอยู่ประมาณครึ่งปี ถ้าเราเห็นว่า ราคาราคาเริ่มที่จะไม่ทำโลใหม่ แปลว่า มันเริ่มปฏิเสธการลง และถ้ามันเลือกทางขึ้นมันก็จะขึ้นครับ อันนี้เหมือนกัน มันมีการสะสมกำลังในกรอบที่ชัดเจน และราคาเริ่มที่จะไม่ทำโลใหม่ แต่พอมันขึ้นครั้งนี้ขึ้นยาวเลย แต่ถ้าเกิดเราดูจากกราฟล่าสุดเนี่ย เรายังไม่เห็นการสะสมกำลังใน time frame มันเลยนะครับ มันยังปักหัวลงอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นคือถามว่ามันจะขึ้นตอนนี้ไหม มันไม่ขึ้นแน่นอน
ค่ะ
ถ้ามันจะเด้งก็คือเป็นแค่เด้ง rebound ครับ
อืม แล้วคือทั้งนั้นคือถ้า คนรอกันตรงพันจุดนะคะ แม้ว่ามันจะลงมาถึงจุดตรงนั้นแล้วจริงๆเนี่ย ในทางเทคนิคนะคะ มันคนเหล่านั้นที่พี่ซันพูดถึงอะ เขาน่าจะกระโจนเข้ามาเลย และตลาดจะกลับขึ้นมาเลยนะคะ หรือว่ามันก็จะเป็น L shape ลงมาเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ยังจะต้องรอสักพักจนกว่าจะขึ้น เพราะว่าคนก็อาจจะเข้าตอนที่ให้มั่นใจว่าตลาดนั้นมันกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วเหมือนกันนะคะ
หมายถึงว่าจะเป็น V shape หรือต้องสะสมกำลังก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ V shape หรือ L shape
ผมมองว่าไม่ไม่ได้เป็น V shape คือโควิดเป็น V shape เนาะ โควิดรอบนี้เป็น
ค่ะ
V shape เพราะมันลงมาเร็วมาก มันก็จะเด้งขึ้นไปเร็วมาก แต่รอบนี้มันต้มกบมานานครับ ตราบใดที่มันต้มกบอ่ะ มันยังไม่เป็น V shape เนี่ย การขึ้นต้องสะสมกำลังก่อน และและอย่าลืมนะครับ รอบนี้ ที่เรา ตลาดหุ้นเราลงเนี่ย มันมีเหตุผลในการลงของมันนะครับ เพราะมันเริ่มเกิดเรื่อง recession นะครับ
อืม
เงินเฟ้อ ดอกเบี้ย วิกฤตศรัทธา คือมันหลายปัญหามันรุมเร้ามานานนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าตอนนี้ไปถามประชาชนคนไทยอะ ว่าคิดว่าเศรษฐกิจจะดีไหมในอีกปีหนึ่งข้างหน้า ผมเชื่อว่าหลายคนคงตอบว่ามันยังไม่ดี เพราะฉะนั้นคือพอเราตอบว่ามันยังไม่ดีเนี่ย ผมว่าทุกคนก็มองว่าทุกอย่างต้องระมัดระวัง อย่างจริงๆคือผมว่าเราอาจจะเคยชินกับ คิว อี time นานเกินไปอะ ที่สินทรัพย์เสี่ยงมันอยู่ใน เขาเรียกว่ามันเป็น sexy period แล้วกัน แต่ตอนนี้พอเรื่องนั้นมันจบไปแล้ว มันเลยทำให้เรากลับมาพบกับสภาวะความเป็นจริงว่าหุ้นบางตัวเนี่ย มันถูกทำราคาขึ้นไป สูงเกินไปมานานมาก ตอนนี้ผมมองว่าถ้าเกิด พี อี เกิน ยี่สิบห้า เท่าอ่ะแพงหมด จริงๆเราต้องมีเขาเรียก risk premium ให้ด้วยซ้ำเนาะ เพราะว่าไอ้ ยี่สิบห้า พี อี ยี่สิบห้า ก็คือ อาร์ โอ ไอ เท่ากับ สี่ ของ risk free rate ของพันธบัตรเนี่ย มันควรจะมี risk premium ให้เรา ผมเลยมองว่าอะไรที่เกิน สิบห้า เท่า พี อี เกิน สิบห้า เท่าถือว่าแพงหมดครับ
ค่ะ โอ้โฮ พี อี เกิน สิบห้า เท่า แพงหมด ค่ะ แล้วคือที่พี่ซันบอกว่าทั้งตลาดเนี่ยอาจจะมีหุ้นที่มันเทรดได้จริงๆเนี่ยเพียงแค่ประมาณ เอ่อ สิบห้า ตัวเท่านั้นเองนะคะ พี่ซันคะคือ สิบห้า ตัวเนี้ยมัน มันได้ มันควรที่จะลงทุนได้หรือเทรดได้ในตอนนี้ไหม หรือว่าเป็น สิบห้า ตัวที่เราควรต้องรอจังหวะตลาดภาพรวมทั้งหมดอีก เพราะว่ามันอาจจะมีเหวรอเราอยู่อีกข้างหน้าในอนาคตค่ะ คือถ้ามองพันจุดเนี่ย downside มันได้อีกเป็นร้อยเลย
ผมว่า downside มีอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นคือไอ้ทุกตัวที่บอกว่ามันยังเทรดได้อยู่อ่ะมันจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ จากเดิมเนี่ยมันอาจจะมี สี่สิบ ตัว มันก็เหลือ สามสิบ ตัว เหลือ ยี่สิบ ตัว ตอนนี้อาจจะเหลือ สิบห้า ตัว
ค่ะ
เพราะว่าถ้าตลาดยังเป็นขาลงอ่ะ สุดท้ายอ่ะสินทรัพย์เสี่ยงมันจะถูกขายออกไป
อืม
แล้วไปเก็บสินทรัพย์อื่นที่กำลังขึ้นมากกว่า ดังนั้นการที่เราจะบอกว่าหุ้นสมมติผมบอกหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ย มันยังแข็งแรงอยู่ แต่ถ้าณวันหนึ่งตลาดมันไม่ไหวมันก็ขายหมดนะครับ ผมผมยังไม่เห็นภาพของการที่ตลาดหุ้นจะขึ้นแรงๆได้เลยตอนนี้ ยังไม่เห็นเลยนะครับ
ค่ะ
เห็นแค่ว่าซึมๆแต่ละวันคือแรงซื้ออย่างมากก็เด้ง rebound กระตุกบางทีเล่นวันสองวันก็เลิก มันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้มาสองปีนะครับ บางช่วงเนี่ยอย่างสมมุติผมยกตัวอย่างเคสปลายเดือนสิงหาคมปีที่แล้วที่คุณทักษิณออกมาพูดตอนนั้นโอ้ตลาดตื่นเต้น ตลาดเบรกเส้นสองร้อยวันขึ้นแรงเลยแบบโอ้โหมาแน่คราวนี้ สุดท้ายคือเราก็ดีใจอยู่ได้ประมาณสัก
ค่ะ
สองสาม เดือนแล้วก็ลงอยู่ดี
ค่ะ แล้วคืออย่างนี้พวกที่เป็นเทรดเดอร์ค่ะ คือพี่ซันเนี่ย เอ่อ เป็นทั้งเทรดเดอร์ แล้วก็เป็นทั้งผู้ประกอบการเป็น ซี อี โอ เป็น Entrepreneur นะคะ พี่ซันเนี่ยอาจจะเป็นเคสยกเว้นละนะคะ เพราะว่าคือ เอ่อ มีการวางแผนในการที่สร้างความมั่งคั่งหลายอย่าง แต่คือเทรดเดอร์แบบ real trader เนี่ยเขาอยู่ยังไงคะ สองปีเนี่ย
จริงๆวันนี้ที่ Super Trader เดี๋ยวพูดไปคนก็หมั่นไส้เขากำไรกันนะครับ เพียงแต่ว่าผมไม่ได้เทรด
อ้าว
แต่ถามว่าคือในวันที่ตลาดแย่มันก็มีหุ้นขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ผมก็เห็นเขาได้กำไรกัน อันนี้ผมคิดว่าผม คือผมมีหลักฐานอะว่าเออมันก็ไปกันได้เว้ย ซึ่งผมไม่ได้เข้าไปยุ่งด้วยซ้ำนะ เพราะวันนี้ผมประชุมทั้งวัน
ค่ะ
คือสุดท้ายอะผมว่าคนที่เงินไม่เยอะ ใช้คำว่าเงินไม่เยอะแล้วกันการเข้าออกอ่ะมันง่าย มันถึงเป็นวันที่ตลาดไม่ดี มันก็จะมีเหลี่ยมที่สามารถทำกำไรได้อยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นคือคนที่เป็นเทรดเดอร์อาชีพจริงๆมันแบบ บางคนอาจจะพอร์ตแค่ สองสามแสนน่ะ ให้เขาไปทำอย่างอื่น เขาก็ไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวนี้เงิน สองสามแสนไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมันเปิดไม่ได้เลยครับ อย่างน้อยแบบมี สองสามแสน บางทีเทรดไปเทรดมาวันหนึ่งได้ สองพัน ห้าพัน เขาดีใจแล้ว เขาก็โอเคแล้วครับ มันก็ยังมีเหลี่ยมให้แบบสามารถเทรดได้อยู่ ผมเรียกว่าก็หากระแสเงินสดได้เพียงแต่ถามว่าจะไปเอา big shot ตอนนี้มันมันก็คงยากทำไม่ได้ครับ
อืม
เพราะตลาดไม่ให้
ค่ะ แล้วแผนเทรดหรือว่าแผนลงทุนของพี่ซันเองค่ะ เอ่อ จากปัจจุบันเนี้ยแล้วก็ในอนาคตข้างหน้านะคะ พี่ซันวางแผนเอาไว้ยังไงคะ แชร์ให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหม
ถ้าโดยส่วนตัวผมทำธุรกิจครับ จริงๆปีที่ผ่านมาผม ไปเปิดธุรกิจเพิ่มสี่ตัว ผมไปทำศูนย์ฟอกไต ผมไปทำคลินิกกายภาพบำบัด ผมไปทำ snack ส่งออกไปที่อเมริกาครับ และผมกำลังจะเปิดเรื่องของ Social Affiliate เป็นเรื่องของการขายของออนไลน์ครับ Product ก็มีตั้งแต่ เอฟ เอ็ม ซี จี Cosmetic Supplement ครับ จริงๆ ตอนนี้คือผมเน้นทำธุรกิจมากกว่าเทรด เพราะผมมองว่าจริงๆแล้วเวลาที่ตลาดมันไม่เอื้ออำนวยจริงๆเราไม่เห็นต้องไปฝืนเลย ผมเลยเน้นทำธุรกิจ จริงๆผมทำมา โอ้บางตัวผมก็ทำมาเป็นปีนะ ก็ทำอยู่เรื่อยๆครับเพียงแต่ว่าไม่ได้อัปเดตอะไรบน Facebook ครับ ผมทำ real sector มากกว่าในธุรกิจที่ผมมองว่ายังไปได้อยู่ครับ
อืม อืม เพราะว่ามันเทรดยาก
ใช่ เพราะเราไปฝืนบางทีเราก็โดน อย่างวันนี้ผมซื้อขำๆ ก็คือกลุ่มวัสดุก่อสร้างแหละ ผมเห็นว่ามันยังไม่ขึ้นนะ สุดท้ายมันขึ้นไปได้สองสามช่อง แล้วพอตลาดมันลงมันก็ลงกันหมด ผมก็ cut loss ก็โดนไปสองช่องแต่ซื้อไม่เยอะครับ ซื้อไปล้านเดียวโดนสองช่องก็ตีไปว่าโดนไปสองหมื่น คือมันเล่นมันเล่นได้แค่นี้ครับ คือเหมือนกับซื้อปุ๊บพอมันวิ่งบางทีวิ่งไปสามช่องก็ต้องขาย คือผมรู้สึกว่าเสียเวลามาเฝ้าจอ แล้วบางทีสมมติว่าได้หมื่นสองหมื่นขี้เกียจดูครับ บางทีก็ดูมือถือเคาะเล่นๆนะครับแบบไม่มีอะไรทำแต่จริงคือพอไม่ได้เฝ้า
ค่ะ
ผมมองว่ามันก็ไม่ได้โฟกัส หรือถึงเฝ้าเนี่ยไอ้หุ้นหลายตัวเนี่ย volume มันก็ซื้อได้น้อย เพราะมันไปซื้อเยอะมันก็ออกไม่ได้ มันก็เลยเสียเวลาเฝ้า ผมว่าผมทำธุรกิจดีกว่า
อืม ค่ะ ทีนี้อาจจะขออนุญาตปิดท้ายที่คำถามของนักลงทุนนะคะ แฟนคลับที่เข้ามาขอความเห็นจากพี่ซันนะคะ ว่างั้นตอนนี้เราควรวางเงินไว้ที่ไหน ถ้าวางเงินในตลาดหุ้นแล้วนะคะ คือวางได้น้อยหรือว่าคือแทบจะไม่ได้เลยอย่างที่พี่ซันพูดถึงว่ามันเทรดยากเนี่ยนะคะ ทองก็ขึ้นมามากแล้ว คริปโตราคาก็เหวี่ยงเกินไปนะคะ พี่ซันในฐานะนักลงทุนมืออาชีพนะคะ ผู้ประกอบการมืออาชีพด้วยนะคะ มีข้อแนะนำยังไงคะ
ผมว่าเราต้องกลับไปคุยเรื่อง asset allocation ครับ จริงๆเนี่ยสินทรัพย์ทั้งทั่วโลกอ่ะมันมีหลายอย่างเนาะ เอ่อถ้าผมยกตัวอย่าง เช่น อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ หุ้นกู้ พันธบัตร สลากออมสิน กอง REIT Infrastructure Fund หุ้นไทย หุ้นปันผล หุ้นเติบโต หุ้นต่างประเทศ หุ้นจีน future option สุดท้ายท่านท่านต้องเป็นผู้เลือก คำถามคือถ้าเกิดไม่รู้จะเลือกอะไร เอาเงินเก็บไว้ ในธนาคารครับ แต่อย่าลืมนะว่าธนาคารก็ประกันเงินฝากแค่ล้านเดียวนะ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ท่านต้องทำคือท่านต้องศึกษาหาความรู้
ค่ะ
แล้วก็ดีไซน์ ชีวิตเป็นของท่านทรัพย์สินเป็นของท่านท่านต้องดีไซน์เอง ไม่สามารถมีใครมาบอกแทนท่านได้เพราะว่าท่านจะเป็นคนรู้โจทย์เองว่าท่านต้องการอะไร ถ้าคนที่ต้องการความมั่นคงปลอดภัยก็อาจจะไปลงพันธบัตรหรืออาจจะไปลงหุ้นกู้ ซี พี โอ หรืออาจจะไปซื้อหุ้นปันผลแบบทิสโก้ก็ได้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้หวือหวาในเรื่องราคา แต่ถ้าเกิดใครที่แบบชอบความเสี่ยง ก็อาจจะไปเล่น หุ้นที่เติบโตสูงงบการเงินดีหรือบางคนอาจจะไปศึกษาเรื่องของ ที เอฟ อี ซี บางคนไปเล่น ทองก็ยังเทรดได้เพราะมันเป็นขาขึ้นเนาะ ก็หาจังหวะดีๆเอาละกัน ผมว่าสุดท้ายคนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดคือตัวท่านเองครับไม่ใช่ผม เพราะโจทย์ในชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็ความต้องการวัตถุประสงค์ของแต่ละคนก็แตกต่างกัน ท่านต้องดีไซน์ชีวิตตัวท่านเองได้ครับท่านจะเป็นคนที่ตอบได้ดีที่สุด
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ